หลังจากที่เราเลยห้องเกจิอาจารย์ดัง ๆ มา เราก็จะมาเจอจุดที่เป็นคล้ายๆทหารฝรั่งนะมีม้าปั้นเป็นหุ่นขี้ผึ้งนี่ตรงนี้มีการเล่นหมากรุกเป็นหุ่นขี้ผึ้งเรามองนี่เรานึกว่าเป็นของจริงนะครับ นี่คนรอก็โอ้โห นั่งรอจนหลับเลยนี่บอสบอกว่าขอดูหน่อย <laughs> นั่งรอจนหลับอะใช่ไหมทีนี้เนี่ยตรงนี้นี่ก็เป็นจุดต้องบอกว่าเครื่องดนตรีนักเล่นดนตรีหลากหลายนะ นี่ฝรั่งนี่มันเป็นเกี่ยวกับอเมริกาประธานาธิบดีอเมริกาหรือเปล่าโบราณโบราณนะเขาวาดไว้ อันนี้ผมจะทะลุมาที่ห้องตรงสุนทรตรงที่เด็กเล่นนะตรงเด็กเล่นขออภัยเด็กเล่นนะเด็กเด็กนะเรียกเด็กสมัยก่อนเล่นของเล่น เดี๋ยวตามกันต่อฮะ